ไปพี่มีท่านี้ด้วยนะ
นี่มันพี่โต้งมาคนเดียว ต้องขอลง
ใบตอบโต้
พี่ซันนี่แต่งตัวแบบนี้มันก็ดูเหมือนจะน่ารักแต่มันก็ดูเหมือนจะก่อสร้างเบาๆ
พยักหน้าแล้วก็แบบ ถ้ามองข้างหลังฮะ
แบบว่า
ถ้ามองข้างหลัง
แบบแดดร้อนแล้วจะก่อสร้างเบา
ไป
แล้วมีท่านี้ด้วย
ๆแล้วก็พอเลย
ไม่ได้ก่อสร้างค่านี้
ว่านาข้าวคนแบบ
กินไอติมแล้ว
ชาวไร่แบบพร้อม เขาเรียกว่าท่านเลียวไหม
เดี๋ยวลูกสำรองพังแน่ลูก
เคย
Yes yes
yes กับ
yes อย่างเดียว มัน yes อย่างเดียว
เคยเล่นที่มันไม่มีอะไรอ่ะ
ท่านเลียวนี่เก็บหญ้า ไปละ
มา
มาเวทมูลเหรอ
เดี๋ยว
ไม่ใช่เกม
เข้าเดี๋ยว
จะผิดมากไหม
พี่ซันนี่ไปนอนเลยปะ
เฮ้ย
ยังไม่ง่วงอ่ะ
ง่วงแม่
ไม่ใช่ว่าผมไม่ยอมพ่ายแพ้
พักตอนนี้พักเสียงกันก่อนบ้างไป ตอนทุ่มสองทุ่มมันมาซ้อมอีกรอบ
เนสนั่นแหละ
เพื่อมัน
ครับ
ถุงเท้าตกปกอ่ะ
โอเคขึ้นเยอะแล้วแต่
ไม่เป็นไรสีเท้า
ว่า
แต่ว่าเราไม่รู้
เคลียร์ให้มันเสถียรก็พอให้มันพอ
ให้มันแน่ใจ ตอนนี้
ไปนอนเก้าอี้นวดดีกว่า
อีกเท่าไหร่นะอย่าเพิ่งอีกเท่าไหร่ ตอนไหน
ไปเรียกด้วยนะครูมา
คือตอนเรียนเสร็จ
เสร็จตอนแบบ
จ้ะ